อาทิตย์ที่ 14 เทศกาลธรรมดา มาระโกบทที่ 6 ข้อที่ 1 ถึง 6 พระเยซูเจ้าเสด็จออกจากที่นั่นกลับไปยังถิ่นกำเนิดของพระองค์ บรรดาศิษย์ติดตามไปด้วย ครั้นถึงวันสัปบาโต พระองค์ทรงเริ่มสั่งสอนในศาลาธรรม ผู้ฟังมากมายต่างประหลาดใจและพูดว่าเขาเอาเรื่องทั้งหมดนี้มาจากไหน ปรีชาญาณที่เขาได้รับมานี้คืออะไร อะไรคืออัศจรรย์ที่สำเร็จด้วยมือของเขา คนนี้เป็นช่างไม้ลูกนางมารี เป็นพี่น้องของยากอบ โยเซฟ ยูดาห์ และซีโมนไม่ใช่หรือ พี่สาวน้องสาวของเขาก็อยู่ที่นี่กับพวกเรามิใช่หรือ คนเหล่านั้นรู้สึกสะดุดใจและไม่ยอมรับพระองค์ พระเยซูเจ้าตรัสแก่เขาว่า ประกาศกย่อมไม่ถูกเหยียดหยาม นอกจากในถิ่นกำเนิดท่ามกลางวงญาติและในบ้านของตน พระองค์ทรงทำอัศจรรย์ที่นั่นไม่ได้ นอกจากทรงปกพระหัตถ์รักษาผู้เจ็บป่วยบางคนให้หายจากโรคภัย พระองค์ทรงแปลกพระทัยที่เขาเหล่านั้นไม่มีความเชื่อ
บาดเจ็บ พระเยซูเดินทางกลับบ้านที่นาซาเรต มิใช่อย่างนักปฏิวัติเหมือนคนอื่นๆในคาลิลี พระองค์ทรงกลับมาอย่างประกาศกผู้หวังจะมอบข่าวดีแห่งความรอดแก่ญาติมิตร เมื่อทรงเทศสอนทุกคนต่างประหลาดใจ และตั้งคำถามเกี่ยวกับที่มาที่ไปของปรีชาญาณและการอัศจรรย์ เมื่อคำถามไม่พบเจอคำตอบ เขาได้บุกรุกเข้าไปในครอบครัวของพระองค์ พื้นเพที่ธรรมดาของพระองค์ถูกตีแผ่ คนนี้เป็นช่างไม้ลูกนางมารี สำหรับพวกเขา คนที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นช่างไม้จำต้องเป็นช่างไม้ตลอดกาล พระองค์เป็นคนธรรมดา ธรรมดาเกินกว่าที่จะเป็นประกาศก และพวกเขาก็ไม่ยอมรับพระองค์ ปรีชาญาณและการอัศจรรย์ทั้งหมดได้ถูกลบล้างไปด้วยพื้นเพที่ธรรมดา พระเยซูรู้สึกอย่างไรกับคนในบ้านเกิด ทรงตรัสกับเขา ประกาศกย่อมไม่ถูกเหยียดหยามนอกจากในถิ่นกำเนิด ท่ามกลางวงญาติและในบ้านของตน ถ้อยคำดูจริงจังจนพบเจอหัวใจที่บาดเจ็บ ที่ถูกปฏิเสธ ถูกเหยียดหยาม ก่อนหน้านี้ เขากล่าวหาว่าพระองค์เสียสติ มาบัดนี้ การปฏิเสธและเหยียดหยามดูจะวิ่งรุดหน้าไปถึงปลายทาง การปฏิเสธของคนบ้านเกิด ทำให้พระองค์อ่อนล้าจนไม่อาจทำการอัศจรรย์ได้ดั่งใจหวัง โอ้หัวใจมนุษย์ดวงนี้ ถูกเหยียบย่ำอย่างรุนแรง จนจำต้องก้าวเดินหลบเลี่ยงอย่างบอบช้ำ และไม่หวนคืนอีกเลย